สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้มารีวิวผัดผักกระเฉดแคบหมูกับ เอฟ ซี ค่ะอร่อยอร่อย ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ สูตรนะคะ มีซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ผงชูรสหนึ่งช้อนชา พริกกระเทียมข่าตะไคร้โขลกผสมกันได้หนึ่งทัพพีพอดี น้ำล้างครกสี่ทัพพีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กระเทียมเจียวโรยหน้าแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ ช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์คมพันรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ